สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของข้างหน้านี้เลยค่ะ กาแฟของเรา และเก๋ก็เชื่อว่ากาแฟก็เป็นเครื่องดื่มโปรดปรานของใครหลาย ๆ คน เรียกได้ว่าตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะเรียกหาเลยก็คือกาแฟถูกไหมคะสักแก้วเพื่อให้เราตื่นแล้วก็ alert เตรียมพร้อมที่จะทำงานทำกิจกรรมต่างๆนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ ใครมีเพื่อนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟ รักในรสชาติของกาแฟ กลิ่นของกาแฟ กดเชิญเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาฟังกันเยอะๆ จะได้รู้ถึงคุณประโยชน์กาแฟของเราว่าดียังไงนะคะ ของเราเป็นมากกว่ากาแฟค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นเครื่องดื่มที่มีกลิ่นเฉพาะที่หอมนะคะ มีรสชาติที่ดีแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์กับร่างกายมากมายเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เก๋จะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ตัวของเราเนี่ยมีประโยชน์ยังไงดียังไงนะคะ ชวนเพื่อนเข้ามาเยอะๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆค่ะนะคะ ให้คนเข้ามาร่วมฟังกับเราเยอะๆนะคะ ที่เราเห็นในปัจจุบันตอนนี้เราจะเห็นว่าธุรกิจร้านกาแฟก็เกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งมีจุดขายที่เป็นในเรื่องของร้านที่สวยงามสำหรับการถ่ายรูป หรือจุดขายที่รสชาติกาแฟนะคะ กาแฟเป็นตลาดที่น่าทำมากๆนะคะ แต่ของเรามีความพิเศษก็คือเรามีความสะดวกในการพกพาสามารถเอาไปชงดื่มที่ไหนก็ได้ ของเราสามารถชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมารู้เรื่องราวของกาแฟทั้ง สาม ตัวนี้ว่ามีความพิเศษยังไงนะคะ เรามารู้ถึงประโยชน์ของกาแฟก่อนดีกว่านะคะ กาแฟเนี่ยก็เป็นอาหารที่เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเลยนะคะ จะสังเกตง่ายๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หลายๆตัวเขาก็จะมีส่วนผสมของกาแฟ หรือแม้แต่สาวๆ บางคนที่ชอบไปทำสปา เก๋เชื่อว่าเคยทำแน่เลยค่ะ คือเขาใช้กาแฟเนี่ยมาขัดผิวนะคะ นอกจากนั้นในตัวกาแฟเองเนี่ยก็ยังมีวิตามินในกลุ่มของวิตามิน B เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า หรือแม้กระทั่ง บี เก้า นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีในกลุ่มของแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นแมงกานีสนะคะ แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียมนะคะ ประโยชน์ของเขาเยอะเลย นอกจากนั้นนะคะ กาแฟก็ยังมีฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นสมองนะคะ เขาไปยับยั้งฮอร์โมนอะดีโนซีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนตัวที่ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนนะคะ มันจึงทำให้เวลาที่เราตื่นเช้ามา พอเราได้กาแฟเข้าไปเนี่ยนะคะ เราจึงรู้สึก alert กระชุ่มกระชวย พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หมดอาการง่วงเหงาหาวนอน และนอกจากนั้นก็มีงานวิจัยด้วยนะคะว่ากาแฟเนี่ยช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้นะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นสมองทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น เกิดความจำที่ดีขึ้น ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ สมองเสื่อมแล้วก็พาร์กินสันด้วย นั่นก็คงเป็นเพราะสาเหตุจากหลังจากที่เราดื่มกาแฟไปแล้วเนี่ยตัวคาเฟอีนเนี่ยนะคะทำให้เรารู้สึกสมองตื่นตัว พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ทีนี้มาดูกาแฟของเรานะคะ ทั้ง สาม ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nutritional Coffee Arabica นะคะ หรือว่า Classical Hazelnut นะคะ แล้วก็ตัวกาแฟดำของเรานะคะ Americano Coffee นะคะ ซึ่งทั้งสามตัวนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งหมดเลยของเรานะคะ เก๋บอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่กาแฟค่ะ ไม่ใช่แค่กลิ่นหอมๆ ไม่ใช่แค่รสชาติที่อร่อยนะคะ แต่เขามีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่านั้นนะคะ อย่างตัวแรกนะคะ Nutritional Coffee Brazilian Arabica นะคะ ก็เป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ ซึ่งมีคาเฟอีนไม่สูงนะคะจะน้อยกว่าตัวโรบัสต้านะคะ มันก็จะเหมาะกับคนที่บางคนมีปัญหาเรื่องเอ่อทานกาแฟแล้วมีอาการใจสั่นวิววิวนะคะ ก็สามารถทานกาแฟตัวนี้ได้นะคะ โดยกาแฟ Nutritional Coffee Arabica ของเราเนี่ยนะคะ จะเน้นในเรื่องของการเป็นกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพนะคะ ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ โดยสารประกอบสำคัญของเขานะคะ ตัวแรกเลยก็คืออินูลินนะคะ ตัวอินูลินเนี่ยถือว่าเป็นสารให้ความหวานนะคะ แล้วตัวของเขาเนี่ยยังเป็นใยอาหารด้วย ทำให้เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยอิ่มเร็วนะคะ ทำให้ทานอาหารได้น้อยลงนะคะ ตัวเขาเองเป็นพรีไบโอติกด้วยค่ะ ซึ่งจะช่วยปรับสมดุลลำไส้เป็นอาหารให้กับเหล่าจุลินทรีย์ตัวน้อยๆในลำไส้ของเราด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีใยอาหารนะคะ ตัวใยอาหารก็จะทำให้เราเนี่ยอิ่มเร็วขึ้น ทานอาหารได้น้อยลง พร้อมทั้งช่วยเพิ่มกากใยในลำไส้ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นด้วยนะคะ พร้อมทั้งเขาจะดูดซับนะคะ น้ำตาลแล้วก็ไขมันจากอาหารที่เรากินด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ส่วนประกอบสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือสารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยจะมีสารออกฤทธิ์ก็คือฟาซิโอลามิน ซึ่งเขาจะช่วยเราในเรื่องของการยับยั้งเอนไซม์อะไมเลสนะคะ ที่จะทำการย่อยแป้งและน้ำตาลนะคะ ก็จะทำให้เมื่อเราทานอาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวขนมหรือของหวานเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราดูดซึมคาร์โบไฮเดรตได้น้อยลง เขาจะช่วยบล็อกแป้งนะคะ บล็อกน้ำตาลจากอาหารที่เรากินเข้าไป ทำให้เราดูดซึมแป้งและน้ำตาลน้อยลงนะคะ ก็จะทำให้เราไม่อ้วนเพิ่มขึ้นจากแป้งและน้ำตาลและของหวานที่เราชอบกินนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีสารสกัด เอช ซี เอ นะคะ จากส้มแขกนะคะ ที่จะช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญ ทำให้เราเนี่ยเอาแป้งและน้ำตาลที่เรากินเข้าไปมาเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการสะสมไขมันจากของใหม่ที่เรากินเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากฮูเดีย ซึ่งเป็นพืชตระกูลเดียวกับตะบองเพชร เขาจะช่วยยับยั้งอาการอยากอาหารใครที่ชอบกินจุกจิกนะคะ มีขนมซ่อนในเก๊ะ เดี๋ยวกินนู่นกินนี่นะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ช่วยทำให้เราทานน้อยลงนะคะ อิ่มเร็วขึ้น ยับยั้งการอยากอาหาร การอยากกินจุกกินจิกนะคะ นอกจากนั้นยังมีกรดอะมิโนก็คือ L-Carnitine L-Tartrate ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยใช้ไขมันได้เก่งขึ้นนะคะ ลดการสะสมไขมันใหม่จากอาหารที่เรากินนะคะ รวมทั้งเพิ่มกระบวนการเผาผลาญให้กับร่างกายเราด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี โครเมียมพิโคลิเนตตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้เราเนี่ยใช้น้ำตาลจากอาหารที่เรากินได้เก่งขึ้น ใครที่เป็นสายแป้ง สายขนมหวาน สายชอบกินขนมแล้วก็ผลไม้นะคะ ก็จะมีปัญหาก็คือการมีน้ำตาลเกินนะคะ กินเข้าไปแล้วพอเราใช้ไม่หมดเราไม่ได้ออกกำลังกาย มันก็จะสะสมเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาล แล้วก็ไปเป็นไขมันได้นะคะ ตัวโครเมียมพิโคลิเนตเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยเอาน้ำตาลมาใช้ได้เก่งขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้พลังงานจากน้ำตาลนั้นได้นะคะ เขาจะเปลี่ยนน้ำตาลนั้นเป็นไกลโคเจน ให้ร่างกายเราสามารถใช้เป็นพลังงานได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ลดการสะสมไขมันที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนรสชาติที่หวานอร่อยนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เราใช้สารทดแทนก็คือซูคราโรสซึ่งปลอดภัยนะคะ แม้แต่ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานก็สามารถทานได้นะคะ ซูคราโรสเป็นสารให้ความหวานเป็นสารทดแทนที่ไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นตัว Nutritional Coffee Arabica แล้วก็ Classical Hazelnut จึงเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก แล้วแถมมาให้ด้วยนะคะ เราใส่คอลลาเจนจากปลาทะเล เป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมนะคะ ซึ่งทนความร้อนสูงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราจะมีรูปร่างที่สวยงามนะคะ เป็นกาแฟเพื่อการดูแลสุขภาพแล้ว เรายังมีผิวพรรณที่ดีด้วย พอได้คอลลาเจนดูแลผิวไปพร้อมๆกัน ปัญหาที่จะเจอเลยสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก เมื่อเขามีรูปร่างที่เล็กลงเนี่ยส่วนที่จะตามมาบางทีคือผิวที่ไม่เต่งตึงเหมือนเดิมนะคะ แต่เราใส่คอลลาเจนเข้าไปด้วยนะคะ ต่อให้คุณมีรูปร่างที่เล็กลงแล้ว ผิวคุณก็จะยังกระชับเต่งตึงสดใสแล้วก็สวยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กาแฟของเรานอกจากจะมีรสชาติที่หอมหวานมันแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นกาแฟเพื่อการดูแลสุขภาพ ช่วยคุณควบคุมน้ำหนัก ให้คุณมีรูปร่างที่สวยนะคะ แล้วก็เป็นกาแฟเพื่อการดูแลผิวเติมคอลลาเจนให้คุณมีผิวใสเด้งเต่งตึงได้ตลอดเลยค่ะ สามารถชงได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ หนึ่งซองต่อน้ำปริมาณประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ลองดูนะคะ พกพาง่าย พกพาสะดวก เป็นกาแฟแก้วโปรดที่คุณสามารถพกติดตัวไปทานได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ สำหรับสายสุขภาพนะคะ ถ้าคุณดื่มกาแฟทั่วไปนะคะ สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มมาเลยก็คือน้ำตาล แล้วก็วิปครีมตุ้มๆ ซึ่งแคลอรี่สูงมากนะคะ แต่ Brazilian Arabica ของเรานะคะ หนึ่งซองให้พลังงานไม่ถึง เจ็ดสิบ แคลอรี่ น้ำตาลน้อยกว่า หนึ่ง กรัม เพราะเราใช้สารทดแทนก็คือซูคราโรส ซูคราโรสเป็นสารทดแทนให้รสชาติหวาน แต่ไม่มีผลต่อการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน หรือแม้แต่คนที่กำลังควบคุมน้ำหนักสามารถดื่มได้อย่างสบายใจค่ะ ชงได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Nutritional Coffee Americano ค่ะ ตัวนี้เป็น Black Coffee ค่ะ เป็นกาแฟดำที่เราเสริมสมุนไพรเข้าไปหลายชนิดเพื่อการบำรุงร่างกาย เราใช้กาแฟนะคะจากเทือกเขาโบลเวนนะคะ เมืองปากซองของประเทศลาว ซึ่งเมล็ดกาแฟของเขานะคะ มียอดการส่งออกมากเป็นอันดับ ห้า ของโลกเลยนะคะ เป็นเมล็ดกาแฟที่มีความพิเศษตรงที่จุดเพาะปลูกของเขาเนี่ยเป็นแหล่งของภูเขาไฟมาแต่ดึกดำบรรพ์นะคะ เป็นกาแฟออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดินที่อยู่ในบริเวณการเพาะปลูกตรงนั้นนะคะ เขามีแร่ธาตุสูงมากๆ เพราะฉะนั้นจึงทำให้เมล็ดกาแฟเนี่ยอุดมไปด้วยแร่ธาตุ และมีกลิ่นหอมที่เฉพาะวิธีการเก็บเกี่ยวปกติเราจะเห็นเวลาการเก็บเม็ดกาแฟ เขาจะใช้มือรูดเอาใช่ไหมคะ ที่เราเคยเห็น แต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ กาแฟที่โบโรเวนนะคะ เวลาเขาเก็บเขาจะเด็ดทีละเมล็ดค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อคงคุณค่าไม่ให้เมล็ดกาแฟมันแตก เพื่อให้กลิ่นหอมที่เป็นกลิ่นเฉพาะของเขายังคงอยู่ในนั้น เราจึงได้สัมผัสถึงกลิ่นและรสชาติที่หอมมากๆเลยค่ะ ตัว Nutritional Coffee Americano นะคะ นอกจากความพิเศษของเมล็ดกาแฟนะคะ ที่มีความหอมและก็เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีมากๆนะคะ บริเวณที่ทำการเพาะปลูกนะคะ เป็นบริเวณพื้นที่ที่มีความสูงมากกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะคะ แล้วก็มีอากาศที่เย็นทั้งปี มันก็เลยทำให้คุณภาพของเมล็ดกาแฟที่เนี่ยมีความหอมนะคะ คงคุณค่าที่ดีมากๆนะคะ ส่วนสารประกอบที่อยู่ในอเมริกาโน่ของเรานะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ ซึ่งดีต่อสุขภาพ ช่วยในเรื่องของการทั้งบำรุงสมอง เพิ่มความจำ ผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้เรา alert นะคะ ตื่นตัวพร้อมกับการทำกิจกรรมได้ด้วยนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือสมอไทย เขาถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วก็ถือว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรเลยค่ะ ดูแลร่างกายได้หลายระบบนะคะ ทั้งปรับสมดุลภายในร่างกาย เพิ่มการเผาผลาญ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ดี ตัวที่สองนะคะ ก็คือสารสกัดโรสแมรี่ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น antioxidant เหมือนกันนะคะ พร้อมทั้งบำรุงผิวพรรณกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจน และก็อิลาสติน ทำให้ผิวพรรณมีความเต่งตึง และก็สวยงามนะคะ ส่วนตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายเคลหรือสาหร่ายสีน้ำตาล ซึ่งตัวของเขาเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินหลายตัว กรดอะมิโนที่จำเป็น แล้วก็แร่ธาตุหลายชนิดเลยนะคะ เขามีประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้นฮอร์โมนไทรอยด์เราด้วยนะคะ ฮอร์โมนไทรอยด์ก็จะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือไขมัน เขายังช่วยลดผิวเปลือกส้มด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยลดระดับไขมันภายในเลือดเราด้วย กระตุ้นให้ร่างกายเราเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่ามีประโยชน์มากๆต่อในเรื่องของการเผาผลาญ แล้วก็ดูแลรูปร่างนะคะ ตัวที่สี่นะคะ เป็นสารสกัดปัญจขันธ์หรือว่าเจียวกู้หลาน ตัวนี้เขาจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะมะเร็งที่เกิดจากการรวมตัวของเกล็ดเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันนะคะ ถือว่าเป็น antioxidant ตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลย แล้วตัวปัญจขันธ์เนี่ยเขายังช่วยเพิ่มการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะดีต่อผู้ป่วยที่มีปัญหาหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานด้วยนะคะ ตัวที่ห้านะคะก็คือ แอลลูซีน ตัวนี้เป็นกรดอะมิโนค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ กระตุ้นการเผาผลาญให้ร่างกายเราใช้น้ำตาลได้เก่งขึ้น ใช้ไขมันได้เก่งขึ้น และยังช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อใครที่ออกกำลังกายมีปัญหาแน่ๆค่ะ ปวดเมื่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผ่อนคลายมากขึ้น อาการปวดเมื่อยน้อยลงนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวที่ หก ก็คือ แอลกลูตามีน ตัวนี้ถือว่าเป็นกรดอะมิโนจำเป็นนะคะ ที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ค่ะ ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น แต่เขามีความสำคัญคือเขาเป็นตัวที่สำคัญในเรื่องของการกระตุ้นสร้างกล้ามเนื้อนะคะ โดยเฉพาะสายออกกำลังกายหรือคนที่ต้องการดูแลรูปร่างนะคะ ตัว แอลกลูตามีนเนี่ยก็จะเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่จะช่วยทำให้เรามีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วยสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ลดการสลายกล้ามเนื้อด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรูปร่างนะคะ ตัวที่ เจ็ด ก็จะเป็นสารสกัดจากทับทิมค่ะ ตัวนี้ถือว่าเป็น antioxidant อีกตัวหนึ่งนะคะ เขามีสารแอนโทไซยานินนะคะ ซึ่งดูแลทั้งหัวใจ หลอดเลือดนะคะ สมอง รวมทั้งเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนได้นะคะ ลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณมีความเปล่งปลั่ง ลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำได้นะคะ ถือว่าบำรุงผิวแล้วก็บำรุงร่างกายด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือสารสกัดจากส้มสีเลือดค่ะ เขามีความพิเศษคือกระตุ้นการเผาผลาญได้ดี แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิภายในร่างกายเราทำให้ร่างกายเรามีการเผาผลาญที่ดีขึ้นมากถึง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระดูแลทั้งผิวพรรณนะคะ เพิ่มความสว่างกระจ่างใสให้ผิวด้วยนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีด้วยนะคะ กาแฟ Nutritional Americano ของเรานะคะ เป็นกาแฟดำนะคะที่ให้กลิ่นและรสชาติที่เข้มข้นนะคะ ปราศจากน้ำตาลเลย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายสุขภาพ คุณสามารถดื่มได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะ พกพาสะดวกนะคะ สามารถชงได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ กลิ่นของเขาเป็นเอกลักษณ์ค่ะ เต็มไปด้วยสมุนไพรที่มีประโยชน์อย่างที่เก๋บอกมาแล้วนะคะ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ ต้องการดื่มกาแฟแบบที่ปลอดภัยนะคะ เพราะอะไรคะ เราอย่าลืมน้ำตาลคือยาพิษค่ะ ถ้าเราดื่มกาแฟที่เต็มไปด้วยน้ำตาล เต็มไปด้วยวิปครีมตุ้มๆ สิ่งที่เราจะได้แถมมาเลยก็คือน้ำตาลที่สูงทำให้เราอ้วนนะคะ น้ำตาลเป็นสาเหตุที่ทำให้เราป่วยเกิดการอักเสบภายในร่างกายนะคะ คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วยิ่งต้องระวังนะคะ แล้วก็วิปครีมเต็มไปด้วยไขมันทรานส์ค่ะ เป็นอันตราย แต่ของเราไม่มีนะคะ ปลอดภัยคุณสามารถพกพาได้สะดวก ดื่มได้บ่อยเท่าที่ต้องการนะคะสำหรับ Americano Coffee นะคะ ก็จะเป็นกาแฟที่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายเราด้วยนะคะ ทั้งช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ ช่วยลดระดับน้ำตาล แล้วก็ไขมันในเลือดด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับคอกาแฟที่รักสุขภาพนะคะสำหรับคอกาแฟนะคะ Nutritional Coffee ของเราทั้ง สาม ตัว ถือว่าเป็นทางเลือกเพื่อการดูแลสุขภาพที่ดีนะคะ รสชาติอร่อย หอม หวาน แต่ไม่น้ำตาลค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ อย่าลืม Nutritional Coffee นะคะ